ถ้าเราเกิดตอนนี้จะตายป่ะ วันนี้มาเล่นห้อง deathmatch กัน deathmatch snipe เราปืนแจกมานะแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง มันโนไหมเหรอ โอ้โห มันโนไม้ไม่เหรอ โอเคได้อยู่ โอเคปืนนี้เราสโคปได้นะครับ โอ้ เขาทำอะไรวะ เฮ้ย เราสโคปได้แต่ไม่ตรงเนี่ยว่ะ แล้วถ้าเล็งอะ โอเคโดนเล็งอีกตัวโดนอีกตัว ไม่ได้อะวะยิงไม่ทัน โนไม้ไม่เหรอวะทำไมมันเนี่ย เล่นไม้กันวะ เอ้ยหลังเข้านี่ 8.5 นี้น่ากลัว ผมไม่เคยเล่นแล้ว 8.5 เนี่ย โอเค ผมยังไม่ใส่กันโซนะครับสไนเนี่ยหาใส่ไม่ได้ไม่หรอก ไม่เอา 8.5 โอ้ยโอ้โหยิงอีกตัวโดนอีกตัวแก ยิงไม่โดนอ่ะหรือว่าผม หล่นไป เออ เออ ยิงไม่โดนน่ะอะไรวะ เอ้ยเฮ้ยเหี้ยเป้าสะบัดไวมากเลย เป้ามันโนเลือดสี่กับไม้ไม่เหรอทำไมถึงเกรียนกันวะ โอ้ย สับอย่างไวเลยยิงไม่โดน โอ้เกิดมุมยังนี่ ไอ้ที่นี่เลือดเกิน โอ้แต่ละตัวโอ้ไม้สุดยอดแต่ละตัว เลือดเกินทั้งนั้นนี่ไง ยิงโคตรยากเลย มันไม่ได้ยิง QBU ตัวเก่าดีกว่าอันนี้แค่สับไว้เฉย เหยียบ อุ้ย เพราะว่าไปเล่นเป็นปืนอันนี้ยังน่าเล่นกว่าเลย ทำไม timing การเล่นของผมมันซวยจังวะแบบเกิดมาข้างๆตาย นี่ก็เลือดเกิน น่าเบื่อจังสังคมเกมนี้ ต้องลง scope ไม่ตรงตัวท่านเหรอ หน้าไม้ทั้งนั้นโอ้แต่ละตัว แคน คุ้นๆทั้งนั้นนะ ทำไมข้างๆเขาต้องไม่ บางทีก็ไม่รู้ว่าสไนเป็นสไนกลหรือสไนธรรมดา เฮ้ย เข็มไม่อะไร เอาเข็มไม่โดนเฉย มันจะดีอะไรเนี่ยดีไม่สุดว่ะ เฮ้ย แต่ตัวที่แบบ <laughs> สู้พวกเล่นนิ่งๆไม่ได้วะ หลังเข้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาเล่นให้ดูว่า เฮ้ย เฮ้ย ระยะไม่ถึงหรือยังไรเอ้า โมเมนต์ที่เฮี้ยมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเฉย แอร์ รัว โทษโทษโทษ เนี่ยในเลือดเกินแต่ตัวแบบ แคนนี่แบบแคนอะไรแคนมีดทั้งนั้นเลยปะเนี่ย เกียนเฉย โอเคโดน ยิงไม่ทันว่ะ โอเคครับ เดี๋ยว ตัดไปข้างหน้านะ โอเคครับก็หลังจากที่ดูเมื่อกี้เพื่อนๆมีความเห็นว่าไงบ้างอะ คือผมยิงไม่ดีหรือเพราะว่าสไนมันไม่ดีครับผมรู้สึกว่าการ no scope การเดินยิงมันไม่ได้แบบ แม่นขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากที่ผม ไม่แม่นอยู่แล้วอ่ะ ประจวบกับดวงไม่ค่อยมีในการ no scope ทำให้แบบมันยิงยากมากเลยเพราะว่ามันเป็นสไนที่ค่อนข้างยิงยากนะเมื่อเทียบกับสไนแจกหลายๆแหล่ที่มันเคยแจกมาแล้วเพราะว่ามันดีกว่า เนี่ยไอ้ Snow QBU เนี่ยคือมันสับไวอย่างเดียวมั้ง ผมบอกไม่ถูกว่ะเพราะว่าสไนบีบีจากกล่องเค้ก ดีกว่า เผื่อไอ้ QBU เนี่ยมันดีไม่เท่าเวล10เนี่ยมั้งการ no scope อะ เนี่ย SVU ยังโอเคกว่าเลยผมว่า SVU เนี่ย QBU เนี่ย ยังโอเคกว่าเลยมั้ง เนี่ย Watching Song เนี่ย วันนี้มันสนาดีแล้วแหละ เนี่ย T500 ยังโอเคกว่ามั้ง <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ คือ ก็มันก็เป็นแบบความคิดผมเนาะผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงเหมือนกันผมแค่รู้สึกว่ามัน ไม่เข้ามือผมว่ะอาจจะไปเล่นสไนอื่น หรืออาจจะ ย่อยทิ้งอะมั้งเดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้ามันแจกอีกผมค่อยย่อยเนาะ ปืนฟรีปืนอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีแล้วมั้งแต่ปืน8ดาวอะเพราะถ้ามีปืนมากกว่านี้มันจะดัน บาร์น้ำตาลหลุดเฟรมไปทำให้หยิบบาร์เล่นไม่ได้ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรืออยากสอบถามอะไรสามารถสอบถามผมได้ถ้าผมช่วยได้ผมจะช่วยเต็มที่เลยครับ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองผมก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่แต่อาจจะให้คำแนะนำได้ <laughs> เราเล่นนะเรื่องนี้ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเอาไปปรึกษาคนใกล้ตัวดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่อยู่ในฐานะที่จะมาคุยเรื่องเงินทองกันได้ครับ โอเค ก็แค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ